สวัสดีเด้อ เอฟ ซี พี่น้อง ทุกคู่ทุกคน มื้อนี้เป็นวันที่ วันที่แปดบ่มื้อนี้วันที่แปดบ่ เออวันที่แปดมกราคม ตอนเช้า เก้าโมงเช้ากว่าๆมื้อนี้เลขลับเมืองนอกที่พวกท่านรอคอย ของปู่ขุน มาแล้วเด้อ เลขลับปู่ขุนเลขลับเมืองนอกอิสราเอลมาแล้ว มามาเรียบร้อยแล้วที่หมู่เจ้ารอคอยที่พวกท่านรอคอยทุกคู่ทุกคนเนาะ มาแล้ว มาจัดให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเที่ยวนี้ก็มี หลายตัวแน่จักหน่อยแต่ว่ากะ มันมาแบบนี้เนาะเอาไปตามนี่ละมีหลายตัวหลายคู่กับบ่ว่ากันเนาะมันก็ธรรมดา จัดมาหลายคู่ก็คือหลายคู่ละพี่น้องเนาะ คือว่าของเมืองนอกเขาจัดมา เที่ยวนี้ว่ามันมีสิบสองคู่พุ่นบ่จังไดก็บ่จัก มันก็มีตัวกลมตัวเด่นอยู่ดอกเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสิบสิบสองคู่พี่น้อง มันก็มีตัวดีตัวเด่นตัว เป็นตะเบิ้งตัวกลมให้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นของ มา สิบสองคู่ สามตัวมีสี่สุด เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดเห็นผู้ใดได้ส้มตาเถี่ยวก้อนก็สิจำได้เนาะ นี่คือมีตรงตรงหาแปดนี่แตกตรงตรงหาแปดเถี่ยวก้อน วันที่สามสิบท่านว่า แตกตรงตรงหาแปดม้วนนั่นก็รับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีแตกคู่หนึ่งตรงตรงเลยหาแปดล่างเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดผู้ผู้ใดส้ม ช่องสิบหกพารวย channel ช่อง ตาขุนพารวยช่องของปู่ขุนนั่น สิเห็นสีจำได้อยู่ดอกเนาะ เขามากดไลค์กดแชร์เด้อมาแล้วมาแล้วมาเห็นให้พี่น้องเห็นเราเด้อบาดนี้เด้อมาแล้วมาถึงมือแล้ว จัดเรียบร้อยแล้ว เลขลับเมืองนอกปู่ขุนเลขปู่ขุนเลขลับเมืองนอกอิสราเอลมาแล้ว ไผเข้ามาส้มไผเข้ามาติดตามก็กดไลค์กดแชร์ไปเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ของดีๆที่ได้เห็น สิได้เห็นอยู่ตลอดนั่นละถ้าผู้ใดติดตามช่องสิบหกพารวย Channel กับ ช่องตาขุนพารวย ของดีๆของตาขุนกระแตกกับ ของหลวงตาขุนกระแตกคือกันของลูกหลานมากกระแตกคือกัน เที่ยวนี้แห่งมา แห่งมาคำกันมา มา ส้นกันหลายโตกับของปู่ขุน ส้นหลายคู พี่น้องผู้ใดเบิ่งเลขปู่ขุนเลข สิบหกพารวยมากก็สิจำได้เนาะแคปหน้าจอไปเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็ได้แคปหน้าจอไว้จำไว้กันไว้ กดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันไป เพื่อให้ช่องทางช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยได้หูจักกว้างไกลเนาะพี่น้องเนาะ หูจักหมื่นๆแสนๆคน ได้มีผู้หูจัก ว่า ของดีๆของแม่นๆเลขแม่นๆ อยู่กับ ช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อ ผู้ใดติดตามแล้วก็สิหูจักอยู่ดอก มีติดมีเข่าทุกรอบเนาะ เก้าเก้างวดสิบงวดเข้ามาและเด้อ บ่หลุดจักเทียเด้อ อย่าสิว่าของปู่ขุนคือหลายคลิปแต่ปู่ขุนก็เป็น เป็นแอดมินคือกันเป็นช่อง YouTube คือกันแต่บ่ได้เดินหา บ่ได้เดินหาคือข้าเจ้าบ่ได้เดินหาครูบาอาจารย์คือเพิ่น คือว่าปู่ขุนคิดค้นขึ้นมาเองสูตรของปู่ขุนเอง ที่เฮ็ดให้พี่น้องที่มาจัดให้พี่น้องได้รับชมรับ เบิ่งกันอยู่นี่ บ่ได้ขอบ่ได้เป็นสูตรมาจากไสสูตรของปู่ขุนเอง ค้นคว้าเองจากครูบาอาจารย์ผู้เคยให้มาประสิทธิ์ประสาทให้มา เอามาลำดับให้พี่น้องเห็น แตกทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะนี่ของหลานก็มาเก่งคือกันของหลาน เพราะว่าหลานสาว หลานชายก็มาเก่งของปู่ขุนก็เก่งมารวมๆกันถันตัวใดมันชนกันกับของปู่ของหลานนั่นละของแท้เลยล่ะ อ้าว โอ้หลายใหญ่ห่างผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งแล้วก็ มากดไลค์กดแชร์เด้อมาติดตามกันเด้อ สิได้ฮู้ได้เห็นว่า ของดีๆเด่นๆอ่ะบัดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่เฮาต้น เปิดศักราชปีใหม่ของเฮาเลย แตกบนแตกล่างหมดละบานแตกทั้งสามตัวเฮาได้บ่ เริ่มต้นเขาศักราชใหม่ล่ะ มาเบิ่งกันมาแลกกันเด้อ มันสิปีตัวใดแน่ผู้คุณสิ ลำเลียงให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีหลายตัวกะ ก็สิมีตัวกลมตัวเด่นให้อยู่ดอก มีตัวขัดตัวเน้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอา เข้ามาเบิ่งมาส้มแล้วกะ จัดไปจัดไป มาแล้วมาแล้วของดีๆ ปู่ขุนเลขลับเมืองนอกอิสราเอลมาแล้ว มาให้พี่น้องเห็นแล้ว จัดให้พี่น้องเห็นแล้ว จัดเลยจัดเลยโอ้หลายใหญ่ห้าง เข้ามาแล้วก็ มารับส้มเตรียมปะสมุดปากกาเด้อ เอฟ ซี เด้อ เตรียมสมุดปากกากัน สิได้เห็น ได้เขียน ให้ผู้แคปหน้าจอว่าเป็นก็เตรียมสมุดปากกามาเขียนตามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เขียนบ่ละเอียดก็รีกับเบิ่งใหม่รีเบิ่งให้จนละเอียด จนเห็นชัดเขียนได้หมดทุกตัวพุ่นละเด้อ ตัวกลมตัวใดก็กลมเบิ่งไปแน่ละว่าเอ้า โอ้หลายใหญ่ห้าง จัดเลย จับคู่แรก คู่แรก มีสิบสองคู่พี่น้องงวดนี่ หลายแน่อยู่ สามศูนย์ จัดไปจัดไป ศูนย์หนึ่ง อิสราเอลอิสราเอล อิสราเอลปูขุน ห้าศูนย์ ขอนมาจะได้แห่งมีแต่ของดีๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปปลายมานี่ ของดีมาเป็นตะนายขอนกันมาแล้ว ศูนย์เก้า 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 เลี่ยงกันมาเลยเลี่ยงกันมาเลย เดี๋ยวนี้ ชนกันกับของปูหลายหลายคู แปด สาม เดี๋ยวก้อนของหลาน ไส้แตกคู่เดียว ของหลานสาวแตกสองคู่ แตกบนแตกล่างของปูคุณก็แตกบนแตกล่างคือกัน แตกทั้งสามเลย เดี๋ยวรอบที่แล้ว หกสาม รอบนี้สิ แตกบนแตกล่างคือเก่าละพี่น้องเอ้ยเคยแตก เคยเก่งก็เก่งคือเก่า สี่สาม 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 หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เอาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆซ่าๆบ่เล่มบ่รีบเขียนให้ท่าน เอาปากกามาพี่น้องเอ้ย หกห้า ปากกามาจดการ เบิ่งของดีๆบ่ต้องใจร้อน หกห้า หกหก หกหก ห้าเก้า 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 เจ็ดหก เจ็ดหก อันนี้คือสองโตโอ้เขียนเอียงไปขันเอียงก็บ่เป็นอย่างนั้นเนาะเอาเบิ่งตามเลขละ บ่มีบรรทัด <laughs> เขียนเอียงไปสูงไปสูงไป สามโตพี่น้องบัดนี้สามโตเบิ่งสามโตเด้อ เขาให้สามตัวกับ สองตัวมาบ่คือกันปานใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ให้ไปคนละอย่างกันแน่อยู่ สี่ศูนย์ เก้า พิจารณาเอาตัวได้มักกะจัดตัวได้ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์เจ็ดแปด สี่ สอง หนึ่ง ไผเขาเบิ่งเจลำไยก็มาเบิ่งของปู่ขุนนำเด้ออันเดียวกันเด้อ เขามาเสียซอยกัน เสียทั้งผีทั้งน้องโลด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หันเสียตะเจลำไยบ่ส่ง บ่ส่งห้าน้อยกับเล่าวให้เด้อ เอฟ ซี เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังดอกอายกับน้องเสียไผก็เสีย แล้วแต่ความพอใจอันนี้เว้าหยอกซื่อๆดอก น้องสาว เลขสี่หางสี่หางสามโต สองโตสิบสองหางเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่ง มีตัวเดียว ตัวที่เข่าไล่ก็มู่นั่นล่ะเลขวิ่ง จัดหนักเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเขา วิ่งลูดเลย วิ่งมีตัวเดียว เด่นเดียว เขาเด่นมาตัวเดียวกับปูขุนอยู่ คือสาม จัดหนักเลย สามนี่ สามนี่จัดให้หนักเลขวิ่ง ลูดเลย ลูดสามพี่น้อง ลูดสาม วิ่งสามลูดสาม สามลูด ของอิสราเอล วิ่งสาม ลูดกลมสามนี่ จัดหนักๆไปเลยสาม บาดนี้มีกลมเด่นมีร่องได้อพี่น้องได้อมีเด่นมีร่อง กลมเด่น ห้าศูนย์ เขาจัดมา ห้าศูนย์ หนึ่งเก้า ยังของหลานสาวท่านว่าหนึ่งเก้า หกห้า ให้ไปหากลม ให้ไปหากลมสี่สาม หกสาม หลักสามจัดเลยเด้อพี่น้องเด้อหลักสามจัดเลย ตัวล่อง ตัวล่อง ตัวกัน ตัวกันตัวล่อง ตัวกัน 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 สามตัว กลมศูนย์เจ็ดแปด กัน ตัวร่องตัวร่อง ตัวร่องตัวร่องตัวกัน เขียนลงซื้อลงไปอีกอย่างคนลืม เขียนโลโก้ไว้อีกอย่างคนลืม ปูขุน เข้ามาติดตามหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อให้ปู่ขุนมันหาเลขมาให้ หันมามันหาเลขมาให้เบิ่งให้ส้ม เลขกันแม่นๆเขามาเบิ่งหลายๆเขามาเชียร์กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เขามาเบิ่งมาเชียร์กันอ้าว ไปเขามาแล้วกะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วเลขเก่งๆดังๆมาแล้วของ อิสราเอลมาแล้ว เบิ่ง เอียงแน่แผ่นหนึ่ง กล่องเอียง ตั้งกล่องบ่ตรง ก็บ่เป็นหยังว่าแตะเลขสัตว์เนาะเอียงเอียงก็เบิ่งเอา จัดบ่ทันเขาล็อกเขานั่นอยู่โดนแล้วก็ได้ อ้าวมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเลข ปู่ขุนเลขลับเมืองนอก อิสราเอล วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบหก วันที่สามสิบส่งถ่ายปีเก่าก็ส่งมาแล้วห้าแปดนะพี่น้องเนาะส่งห้าแปดให้แล้ว งวดนี้สิส่งตัวใดก็เบิ่งตามกลมเลยเด้อพี่น้องเด้อขันตัวเน้นตัวเก่งก็มีมีตามกลมนั่นละ วันนั้นก็ตัวร่องตัวกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าว ก็จัดมาก็มี จับคู่ แรกก็มี สามศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เก้าศูนย์อันนี้ช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาขุน พารวยเอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อ บุขุนเป็นผู้จัดมา ศูนย์เก้า เอาเริ่มไม่เลยศูนย์เก้า แปดสามหกสามสี่สามหนึ่งเก้า หกห้าหกหก ห้าเก้าหกเจ็ด สามตัวก็มี สี่ศูนย์เก้า จักสิหาได้บ่ได้ดอกเลขมื้อนี้ก็ได้ ศูนย์เจ็ดแปด สี่สองหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ มีสี่หางกลมเด่น คือศูนย์เจ็ดแปด ล่องก็ตามที่เบิ้งนั่นล่ะสี่ศูนย์เก้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ สอง สี่สองหนึ่งนั่นล่ะพี่น้องตัวล่องตกกันก็ได้ เป็นจะได้ เอฟ ซี ผู้ล่อควายเนาะมาแล้วมาแล้ว เห็นผู้ใดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้หลายเด้อพี่น้องเด้อทั้งช่องสิบหกพารวย Channel ทั้งช่องตาคุณพารวยนั่นละพอจังไดมื้อนี้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนของช่องสิบหกพารวย Channel มาฮอดละเด้อเลขเมืองนอกอิสราเอลถึงแล้วก็มีหลายคู่แน่แต่ว่าก็มีตัวกลมตัวเด่นเนาะจัดเอาเด้อจัดกันเอามักตัวได้จัดคัดตัวได้กระพานทางช่องให้เป็นแนวทางหาลอตเตอรี่หาเบิ่งลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อก็มีคือวงกลมก็คือจังบอกจังเว้าไปนั่นละสำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่แล้วลำลำรวยๆกันเริ่มศักราชใหม่ของปีใหม่คือรอบแรกของปีใหม่ปีหกหกนี่ละของวันที่สิบเจ็ดนี่ละของปู่ขุนสิแตกทั้งสามตัวสองตัวล่างตัวบนสามตัวบนนำก็สิแตกงวดนี้ละเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นก้าวหน้ากะให้ เอฟ ซี ที่ <coughs> ติดตามกันต่อๆไปให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนของช่องสิบหกพารวย Channel ลำลำรวยๆกันอย่าเจ็บอย่าจนกันมีเงินมีทองปีใหม่นี่หกหกนี่บ่ให้ยากให้จนจักคนเด้อซุม เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนให้มีแต่ความสุขทุกข์จะได้มีแต่ความสุขความเจริญจะมีทุกข์มาแล้วเงินทองก็ไหลมาเทมาร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเด้อสวัสดี